สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาเฉลยข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับข้อสอบ NETSAT เดือนกุมภาพันธ์ปี หกหก กันต่อนะครับน้องซึ่งในคลิปนี้เนี่ยพี่จะทำการเฉลยให้ดู สอง แบบนะครับน้องเป็นแบบวิธีลัดนะครับโดยการวาดรูปใหม่เลยครับน้องน้องจะได้เห็นภาพชัดๆกับอีกแบบหนึ่งนะครับน้องก็คือวิธีการเฉลยอย่างละเอียดนะครับออกมาเป็นตัวเลขเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยเข้าใจวิธีลัดแล้วนะครับซึ่งพี่เคยสอนไว้ในคลิปหลักแล้วนะครับน้องเนี่ยอาจจะกอข้ามไปดูตรงวิธีการเฉลยแบบเป็นตัวเลขก็ได้ครับน้องแต่ว่านะครับสำหรับใครที่ยังดูคลิปเก่าแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับพี่แนะนำว่าน้องเนี่ยมาดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับเพราะพี่จะวาดรูปใหม่เลยอย่างชัดเจนนะครับข้อที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับน้องเออเนื้อหาเนี่ยมันจะต่อมาจากข้อที่ ยี่สิบหก ซึ่งนะครับเขาเนี่ยจะใช้รูปอันเดียวกันเลยครับน้องแล้วนะครับนะสิ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือจากในข้อที่ ยี่สิบหก ที่เราเคยคิดมาแล้วนะครับน้องอ่ะก็คือเราเนี่ยได้มุม B ออกมาเป็น หกสิบ องศาครับน้องก็คือมุมตรงนี้ครับน้องได้ออกมาเป็น หกสิบ นะครับเสร็จแล้วนะครับอ่ะโจทย์ของข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับน้องเขาพูดถึงนะครับว่านามิกับอาชิเนี่ยมานัดพบกันที่ตำแหน่งจุด O ครับน้องซึ่งนะครับอยู่ห่างจากบ้านนามิบ้านอาชิแล้วก็ฟาร์มของคุณพ่อเนี่ยเป็นระยะทางเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆครับน้องไอ้ตำแหน่งจุด O ตรงนี้มันจะต้องอยู่กึ่งอะไรกึ่งกลางครับน้องระหว่างไอ้สามที่นี้เพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเกิดน้องวัดจากบ้านอาชิอ่ามายังตำแหน่ง O นะครับมันก็จะต้องมีค่าเท่ากันกับนะครับระยะจากบ้านนามิไปตำแหน่งอะไรไปตำแหน่ง O ครับน้องสองเส้นนี้ต้องเท่ากันแล้วก็นะครับก็จะต้องมีระยะที่เท่ากันกับอะไรระยะห่างไปยังฟาร์มคุณพ่อด้วยครับน้องนะครับเพราะฉะนั้นสามเส้นนี้จะต้องเท่ากันหมดเขาก็เลยให้น้องเนี่ยทำการประมาณเลยครับน้องว่าระยะทางจากบ้านนามิบ้านอาชิฟาร์มคุณพ่อเนี่ยไปยังจุด O เนี่ยค่าน่าจะใกล้เคียงระยะสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หรือหกร้อย มากกว่ากันนะครับน้องเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆโจทย์ถามหาระยะตรงนี้นั่นเองครับน้องอ่ะซึ่งอ่ะพี่เหลิมข้อนี้คิดยังไงดีนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับน้องเดี๋ยวพี่ขอสอนวิธีลัดก่อนแล้วกันนะครับน้องแบบมองตอบนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่พี่ทำเลยเนี่ยพี่ไม่ได้แทนสูตรอะไรเลยพี่ใช้วิธีการมองแล้วก็กะกะเอาครับน้องจริงๆข้อนี้ก็พอทำได้ละซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าคนออกข้อสอบจริงๆข้อนี้ถือว่าออกดีมากครับน้องเพราะว่าออกได้คมมากคือจะคิดวิธีตรงก็แก้ได้จะคิดวิธีลัดก็แก้ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งนะครับรูปตัวนี้ถ้าเกิดน้องอยากดูให้ง่ายก็จะทำคล้ายๆกับข้อยี่สิบหกเลยก็คือน้องเนี่ยควรเอารูปมาย่อครับน้องโดยการหารร้อยหารเพื่ออะไรนะครับน้องหารเพื่อให้นะครับไอ้พวกเลขศูนย์พวกนี้หายไปครับน้องแล้วระยะเวลาน้องวัดเนี่ยมันก็จะวัดได้ง่ายขึ้นเป็นห้า แปดแล้วก็เจ็ดนึกออกไหมไม่ต้องเติมเลขศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องรูปอันใหญ่เนี่ยเราเอามาหารร้อยดังนั้นในช้อยพวกนี้เราก็เลยจะต้องหารร้อยด้วยเพราะฉะนั้นระยะสามร้อยเมตรเวลาคิดในรูปจริงๆพี่ก็จะย่อเป็นแค่สามโอเคไหมส่วนสี่ร้อยก็จะย่อเป็นแค่สี่ส่วนห้าร้อยก็จะเป็นห้า หกร้อยก็จะเป็นหกนึกออกไหมสมมุติว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยวัดระยะในรูปตรงนี้ได้ออกมาเป็นหกน้องก็รู้เลยว่าจริงๆก็คืออะไร หกร้อย นั่นเองครับน้องอ่าเนี่ยแค่นี้เองโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องวิธีลัดก็คือว่านะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยจะมองตอบได้นะครับน้องน้องเนี่ยจะต้องเอา choice มาเช็คครับน้องว่านะครับไอ้เลขพวกนี้ตัวไหนที่ดูใกล้เคียงมากที่สุดที่จะเอามาวาดเป็นรูปแบบนี้ได้ครับน้องเนี่ยแค่นี้เองจากในรูปนะครับน้องพี่มองว่าการมองเป็นแบบแนวทะแยงแบบนี้มองค่อนข้างยากครับน้องเพราะฉะนั้นพี่เนี่ยก็เลยเอารูปตัวนี้มาวาดใหม่ครับน้องโดยที่นะครับพี่เนี่ยจะเอาระยะห้าร้อยตรงนี้เป็นเส้นแนวนอนอ่าบางคนบอกพี่เหลิมหนูไม่ได้เอาห้าร้อยเป็นเส้นแนวนอนหนูเอาแปดร้อยเป็นเส้นแนวนอนได้ไหมก็ได้จริงๆมาแล้วแต่น้องชอบเลยแล้วก็อันนี้เป็นเจ็ดอันนี้เป็นห้าก็ได้ครับน้องน้องจะหมุนรูปไงก็ได้แต่พี่ขอเอาห้าเป็นตัวเส้นแนวนอนแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดๆเวลานั่งไล่นะครับอ่ะแต่น้องไล่จากเส้นไหนก็ได้นะเสร็จแล้วต่อมานะครับน้องอ่ะพี่เนี่ยก็จะเอาตัวนี้มาคิดนะครับโดยที่นะครับเออนิดนึงนะครับน้องจากข้อที่ยี่สิบหกนะครับน้องเราเนี่ยเคยคิดมาแล้วนะครับน้องว่ามุม B อ่ะคือเท่าไหร่หกสิบองศาโอเคไหมเนี่ยมุมตรงนี้คือหกสิบเพราะฉะนั้นมุมหกสิบองศาของเราอ่ะมันจะอยู่ระหว่างด้านห้าร้อยกับด้านแปดร้อยครับน้องเนี่ยมุมตรงนี้จะอยู่ระหว่างสองด้านนี้ห้าร้อยกับแปดร้อยโอเคเบิร์ดเพราะฉะนั้นนะครับน้องแสดงว่าถ้าเกิดน้องดูจากในรูปนะครับน้องมันก็จะเป็นมุมตรงนี้นั่นเองครับน้องหกสิบองศามุม B เพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเกิดน้องเอามาวาดเป็นรูปใหม่มันก็จะต้องอยู่ระหว่างห้ากับแปดโอเคไหมเพราะฉะนั้นห้ากับแปดนะครับน้องก็คือมุมตรงไหนมุมตรงนี้นั่นเองครับน้องอ่าเนี่ยมุมตรงนี้อยู่ระหว่างห้ากับแปดเสร็จแล้วนะครับน้องพวกมงพวกมุมก็ต้องเอามาใช้นะครับน้องเสร็จแล้วนะครับประเด็นก็คือว่านะครับจากตรงนี้นะครับน้องพี่พิจารณาแบบคร่าวๆก่อนเลยก็คือด้านเลขสามพี่มองว่าด้านเลขสามเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะครับน้องเพราะฉะนั้นด้านเลขสามเนี่ยเนื่องจากมันค่อนข้างสั้นนะครับเวลาเราเนี่ยเอามาวาดเป็นรูปนะครับน้องพี่ก็เลยมองว่าถ้าเกิดนะครับนะจุด O ของเราเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางอ่าจุด O ของเราเป็นจุดกึ่งกลางแบบนี้ประเด็นก็คือถ้าเกิดด้านตรงนี้นะครับน้องยาวสามครับน้องเนี่ยที่เราต้องการหาแล้วก็อีกด้านหนึ่งยาวสามอันนี้มันก็พอเป็นไปได้ครับน้องแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่านะครับถ้าเกิดด้านตรงนี้ครับน้องมันยาวสามแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับน้องมันก็จะต้องยาวอะไรด้วยยาวสามด้วยนึกออกไหมซึ่งพี่มองว่านะครับไอ้สองเส้นนี้มันจะมาประกบกันไม่ได้ครับน้องเพราะว่าอะไรนะครับน้องเพราะว่าทฤษฎีอ่ะมันมีอยู่อันนึงเกี่ยวกับเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมครับน้องซึ่งเดี๋ยวพี่เนี่ยจะขออธิบายอย่างละเอียดเลยก็คือรูปตรงนี้ถ้าเกิดนะครับนะน้องเนี่ยมีด้านหนึ่งยาวสามครับน้องแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยยาวสามนะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยเอามาต่อกันนะครับเต็มที่เลยความยาวน้องเนี่ยก็จะได้แค่เท่าไหร่ก็ได้แค่หกนึกออกไหมสามกับสามรวมกันก็ได้เป็นหกซึ่งนะครับตัวนี้น้องจะไม่สามารถไปประกบกันกับด้านที่ยาวแปดได้ครับน้องเพราะว่าความยาวมันไม่ถึงนึกออกไหมคือว่าง่ายๆเลยก็คืออันนี้มันไม่มาแตะกันอ่ะมันไม่มาเจอกันเพราะฉะนั้นนะครับน้องทฤษฎีของเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยนะครับน้องสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับน้องจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อนะครับไอ้สองด้านที่เอามาประกบเนี่ยนะครับน้องจะต้องเป็นไง มีความยาวด้านรวมกันเนี่ยมากกว่าอีกด้านหนึ่งครับน้องเพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยนะครับน้องน้องก็จะได้ออกมาว่าไอ้สองด้านรวมกันน่ะก็คืออะไรสามบวกสามโอเคไหมฮะซึ่งตัวเนี้ยน้องได้ออกมาเป็นหกซึ่งนะครับความยาวเนี่ยมันมากกว่าแปดไหมมันไม่ได้มากกว่าแปดครับน้องเนี่ยอันนี้มันผิดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องหกน้อยกว่าแปดดังนั้นนะครับตัวนี้ก็เลยสร้างไม่ได้ครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าสร้างไม่ได้ก็แสดงว่าความยาวจะเป็นสามได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับน้องเนี่ยพี่ดูครั้งแรกเลยคือพี่ดู choice แรกก่อนเฮ้ยสามแม่งสร้างไม่ได้แน่ๆเพราะว่าอะไรนะครับน้องรูปตรงนี้น้องจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะสร้างได้อะรูปมันต้องมาประกบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีโอเคไหมเอ่ยแต่อันนี้ความยาวมันดันไม่ได้ครับน้องเพราะว่าหนึ่งยาวสามอีกอันหนึ่งอะยาวแค่สามด้วยเพราะฉะนั้นนะครับน้องมันมาประกบกันกับด้านยาวแปดตรงนี้ไม่ได้ครับน้องนะครับยาวไม่พอดีเพราะฉะนั้นนะครับรูปเนี้ยก็เลยเป็นไปไม่ได้เสร็จแล้วถามว่าเอาพี่เหลิมแล้วเส้นไหนที่น่าจะเป็นไปได้อะพี่ยกตัวอย่างให้ดูจะได้เห็นภาพชัดๆอย่างถ้าเกิดนะครับน้องเนี่ยใช้ความยาวเป็นห้าความยาวเป็นห้าเนี่ยนะครับน้องแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็ยาวห้าเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาบอกมาแล้วว่าระยะมันต้องเท่ากันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบนะครับน้องห้าบวกห้าเป็นสิบเพราะฉะนั้นสิบมากกว่าแปดจริงไหมจริงครับน้องอันนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเกิดเป็นเลขห้าเนี่ยบอกเลยว่าสร้างได้ครับน้องรูปเนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบข้างล่างที่พี่วาดให้น้องดูโอเคป่ะเอ่ยอ่าเนี่ยรูปก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ก็คือความยาวบางคนบอกพี่เหลิมมันยาวมากเกินไปมันก็เป็นไงมันก็ต่อให้มันสูงขึ้นไปครับน้องนึกออกไหมฮะเหมือนดันให้มันสูงขึ้นไปแบบนี้เนี่ยดันขึ้นไปให้มันสูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็จะสามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ซึ่งถ้าเกิดดูจากในรูปนะครับน้องก็คือระยะเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ก็คืออ๋อพี่เหลิมนี่ไงด้านตรงนี้ยาวเท่าไหร่ยาวห้าโอเคไหมแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับน้องอ่ะพี่วาดให้ดีๆนิดนึงขอโทษรูปมันเอียงนะครับเออตรงนี้เนี่ยนะครับน้องสมมุตินะอันนี้ยาวห้าแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่เอามาประกบก็ยาวห้าน้องก็จะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมอันนี้ได้อ่านึกออกไหมมันจะไม่เหมือนกับเลขสามเพราะฉะนั้นนะครับน้องเลขสามเนี่ยก็เลยผิดแน่ๆครับน้องตอนที่พี่ดูครั้งแรกพี่ก็อ๋อเลขสามเนี่ยเป็น choice หลอกชัวร์ <laughs> ข้อนี้ถ้าคนวาดรูปดีๆอ่ะจริงๆอ่ะมันไล่ประมาณไม่ถึงสองนาทีอ่ะก็เสร็จเพราะว่ามันมีแค่สี่ choice เท่านั้นเองซึ่งนะครับพี่ขอไล่ให้ดูแบบนี้นะครับน้องก็คือพี่เนี่ยเอาด้านห้าตรงนี้มาแบ่งก่อนซึ่งถ้าเกิดแบ่งครึ่งมันก็จะเป็นด้านละเท่าไหร่ สองจุดห้า สองจุดห้า นึกออกไหมซึ่งนะครับถ้าเกิดเป็น สองจุดห้า เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าประกบกันพอดียังไม่ได้ออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็เลยจะต้องอ่าเพิ่มความยาวขึ้นไปซะหน่อยครับน้องดังนั้นจุดตรงนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นนึกออกไหมซึ่งนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะรูปแบบนี้ครับน้องสามกับสามโอเคไหมอย่างที่เขาบอกครับน้องว่าไอ้เส้นพวกนี้ต้องยาวเท่ากันแล้วก็ต้องยาวเท่ากันกับเส้นนี้ด้วยแต่ว่าเส้นด้านบนเนี่ยตัวนี้จะเกิดปัญหาเพราะว่าตรงนี้มันจะยาวสามเป็นไปไม่ได้ครับน้องเพราะว่ารวมกันมันจะไม่ถึงแปดโอเคไหมฮะไม่ถึงแปดเพราะฉะนั้นมันจะไปประกบกับแปดไม่ได้ดังนั้นอันนี้นะครับน้องถ้าพี่เขียนเป็นเลขคร่าวๆนะมันจะต้องยาวประมาณห้าเพราะว่าสามบวกห้าได้แปดนึกออกไหมฮะแต่ถามว่าเฮ้ยพี่เหลิมเป็นหกเป็นเจ็ดได้ไหมได้นะเป็นหกเป็นเจ็ดได้เพียงแต่ว่านะครับพี่เขียนแบบนี้แล้วกันเป็นห้ากว่าๆโอเคไหมก็คือ ห้า จุดสอง ห้าจุดห้า นึกออกไหมเพราะว่านะครับถ้าเกิดมันเป็นสมมุตินะเป็นสามกับห้าพอดีอ่ะมันจะเป็นไงมันจะเออมันจะประกบกับแปดพอดีเป๊ะแบบเหมือนรูปแบบนี้เลยนึกออกไหมเอ่ยอ่ะมันจะไม่สามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นห้ากว่าๆซึ่งนะครับพอน้องเห็นละเฮ้ยเป็นสามกับห้ากว่าๆอันนี้เป็นไง ผิดชัวร์ครับน้องเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรนะครับน้องเขาบอกแล้วว่าความยาวตรงนี้ต้องเป็นไงกันเท่ากันครับน้องระยะห่างโอเคไหมเนี่ยตรงนี้ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นรูปตรงนี้ก็เลยผิดชัวร์ครับน้องเนี่ยตอนพี่วาดรูปพี่ก็วาดแค่นี้อ๋อสามกับห้าโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เท่ากันเลยอ่ะต่อไปพี่ก็เปลี่ยนใหม่อ่ะสมมุติซิว่าเอ๊ะสมมุติว่าถ้าเกิดเส้นนี้ยาวสี่อ่ะเส้นนี้ยาวสี่นะครับถ้าเกิดเส้นนี้ยาวสี่นะครับน้องอีกอันนึงเนี่ยนะครับน้องต้องเป็นสี่เพื่อให้รวมกันเป็นแปดนึกออกไหมเพียงแต่ว่าพี่เขียนมาว่าเป็นสี่กว่าๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องยาวกว่าแปดนิดนึงครับน้องเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมาประกบกันพอดีเป็นลักษณะรูปแบบนี้นึกออกไหมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะไม่ได้รูปสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องอยากได้รูปสามเหลี่ยมนะครับตัวนึงอาจจะต้องแบบ สี่จุดหนึ่ง นึกออกไหมอีกตัวนึงก็ สี่จุดหนึ่งอ่าแล้วก็นะครับนะความยาวตรงนี้เป็นแปดอย่างเงี้ยน้องสร้างรูปสามเหลี่ยมได้โอเคไหมฮะเนี่ยสองด้านรวมกันต้องมากกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับน้องเพราะฉะนั้นรูปเนี้ยเป็นไปได้อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยติ๊กไว้ก่อนว่าเฮ้ยอันนี้มีโอกาสถูกโอเคไหมเพียงแต่ว่านะครับนะรูปตรงนี้เนี่ยนะครับน้องที่พี่บอกว่าเขาออกข้อสอบดีเพราะว่าอะไรเพราะน้องเนี่ยเลี่ยงไปใช้ความยาวเป็นห้าสมมุติน้องไปใช้ความยาวเป็นห้าความยาวเป็นห้าเนี่ยนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยใช้ความยาวเส้นนี้เป็นห้ามันก็จะไปสัมพันธ์กันกับนะครับนะเส้นฐานข้างล่างของเราตรงนี้ครับน้องก็คือความยาวเป็นห้าเช่นเดียวกันซึ่งนะครับพี่เหลิมเป็นห้ากับห้าแล้วเออมันเป็นยังไงต่อก็คือว่านะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้นะครับน้องความยาวก็เป็นห้าเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรนะครับน้องด้านพวกนี้มันต้องยาวเท่ากันโอเคไหมเอ่ยอ่าเพราะเขาบอกแล้วว่าระยะห่างต้องเท่าเนี่ยเหมือนสองเส้นนี้ต้องยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นนะครับน้องพอน้องได้ห้ากับห้าเท่ากันละแล้วยังเท่ากันกับเส้นข้างล่างอีกนะครับน้องตัวนี้น้องก็เลยสรุปได้เลยว่าน้องเนี่ยจะได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมหน้าแหละ ไอ้ไม่ใช่หน้า <laughs> ขอโทษสามเหลี่ยมด้านเท่าครับน้องแหมพูดแล้วเพลินไปหน่อยสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทุกมุมจะต้องเป็นมุมหกสิบองศาน้องก็เลยสามารถสรุปได้เลยว่าอ๋อพอมันเป็นมุมหกสิบแล้วมุมตรงนี้ในโจทย์อ่ะก็เป็นมุมหกสิบเช่นเดียวกันนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาว่านะครับรูปตัวนี้น้องจะได้ออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งนะครับนะเส้นตรงนี้มันจะมาทับกันกับเส้นแปดพอดีเลยครับน้องเพราะว่ามันเป็นรูปอันเดียวกันโอเคไหมเอ่ยอ่าเนี่ยมันก็ใช้มุมหกสิบเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันกับในโจทย์ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยไปวัดระยะแล้วบอกว่าเฮ้ยด้านเนี้ยยาวห้านะแล้วก็ด้านเนี้ยยาวห้านะน้องเนี่ยก็เลยสรุปได้เลยว่านะครับมันเนี่ยจะเป็นไงมีมุมที่กลางเท่ากันครับน้องเส้นเนี้ยก็เลยไปทับกันพอดีครับน้องอ่าเพราะฉะนั้นพอเส้นตรงเนี้ยทับกันพอดีนะครับน้องนั่นหมายความว่านะครับมันมีความยาวเป็นแปดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเส้นด้านบนครับน้องเวลาน้องลากมาเนี่ยห้าทำไงให้ได้แปดก็คือต้องรวมกับสามเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยจะตอบได้เลยว่าอ๋ออีกเส้นหนึ่งอ่ะมันจะยาวสามซึ่งนะครับน้องอ่ะสไลด์ไปข้างๆนะครับพอน้องรู้แล้วเฮ้ยเส้นตรงนี้ยาวสามนะครับน้องก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาเลยเพราะว่านะครับเขาบอกไว้แล้วว่าระยะห่างตรงนี้ต้องเป็นไงกันเอ่ยต้องเท่ากันโอเคไหมฮะระหว่างฟาร์มคุณพ่อ นะครับเอ่อแล้วก็บ้านอาชิไปยังจุด O เนี่ยนะครับน้องเนี่ยสมมุติอันนี้เป็นจุด O อ่ะต้องเท่ากันแต่ว่าเนี้ยเท่ากันไหมไม่เท่านะครับน้องอันนึงยาวห้าอันนึงยาวสามโอเคไหมเอ่ยเนี่ยสองอันเนี้ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวเนี้ยก็เลยเป็นไงผิดชัวร์ๆครับน้องอ่ะผิดชัวร์ๆและในทำนองเดียวกันนะครับน้องพอน้องเนี่ยต่อความยาวเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะจาก choice ที่มันตอบหกอ่ะน้องต่อความยาวตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอีกมุมมันก็เป็นไงมันก็กางสูงขึ้นไปอีกครับน้องเหมือนน้องดันเส้นอันเนี้ยขึ้นอ่ะนึกออกไหมความยาวมันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับน้องรูปเนี่ยมันจะหลุดออกไปข้างนอกเลยเพราะมันหลุดออกไปข้างนอกนะครับน้องเส้นตรงนี้นะครับน้องความยาวเนี่ยมันก็จะต้องมากกว่าแปดแต่มันก็จะต้องประมาณสองกว่าๆโอเคไหมฮะเพราะว่าสองรวมกับหกได้แปดโอเคไหมที่มันต้องมีกว่าๆเพื่อให้มันมีความสูงขึ้นมานิดนึงนะครับน้องเพราะฉะนั้นรูปตรงนี้ก็เลยเป็นไงผิดอีกครับน้องเพราะว่าความยาวนี้ก็ไม่ใช่โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องเนี่ยตัวเนี้ยพี่ก็เลยตอบได้เลยว่านะครับข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องมีเพียงแค่ข้อเดียวแน่ๆก็คือข้ออะไรอ่าข้อที่ตอบสี่ครับน้องเพราะว่าอะไรสี่กับสี่กว่าๆเนี่ยน้องสามารถปรับได้ให้มันใกล้เคียงกันนึกออกไหมน้องอาจจะไปตอบสมมุตินะอันนี้เป็น สี่จุดหนึ่ง อีกอันนึงก็ สี่จุดหนึ่ง เนี่ยมันก็สามารถเอามาประกบเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้ได้เพราะฉะนั้นนะครับน้องข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบสี่อะไรสี่ร้อยครับน้องเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยเกิดจากการวาดรูปครับน้องข้อนี้พี่ก็เลยเอารูปเนี่ยมาวาดให้ดูนิดนึงเผื่อใครดูในคลิปหลักแล้วยังงงๆอยู่ส่วนนะครับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะเขาคิดเลขยังไงข้อนี้นะครับในการหาคำตอบนะครับอ่ะพี่ก็จะทำเฉลยเป็นแบบละเอียดให้ดูด้วยครับน้องอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันวิธีตรงนะครับน้องข้อนี้นะครับพี่เนี่ยจะทำการย่อรูปเหมือนเดิมนะครับน้องก็จะใช้เป็นห้า แปด แล้วก็เจ็ดนะครับส่วนมุมที่อยู่ระหว่างห้าร้อยกับแปดร้อยก็จะเป็นหกสิบองศานะครับซึ่งนะครับน้องถ้าเกิดน้องเนี่ยเอามาวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับน้องแล้วน้องเนี่ยอยากหาตำแหน่งที่มันเป็นไงอยู่ตรงกลางนะครับน้องสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องเอาจุดยอดมุมพวกนี้ครับน้องไปทำการสร้างรูปใหม่ขึ้นมาครับน้องอ่ะซึ่งจุดเนี้ยที่พี่ว่ามันค่อนข้างซับซ้อนก็คือว่านะครับน้องเนี่ยจะต้องเข้าใจว่านะครับเวลาเราเนี่ยจะสร้างรูปใหม่นะครับน้องจากพวกจุดนะครับถ้าเกิดมันเป็นเส้นตรงเนี่ยนะครับน้องสิ่งที่สำคัญก็คือน้องเนี่ยจะต้องใช้อย่างน้อยสองจุดน้องใช้จุดเดียวน้องไม่สามารถสร้างเส้นตรงได้ครับน้องเพราะว่าถ้าเกิดน้องใช้แค่จุดเดียวอ่ะน้องจะสร้างเส้นตรงได้หลายแบบน้องอาจจะสร้างเป็นแนวนอนก็ได้น้องอาจจะสร้างเป็นแนวตั้งก็ได้น้องอาจจะสร้างเป็นแนวเฉียงก็ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเส้นตรงเนี่ยเขาก็เลยมีกฎข้อบังคับว่าเฮ้ยต้องมีสองจุดนะอ่าถ้าเกิดใช้แค่จุดเดียวอ่ะสร้างไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดน้องมีสองจุดเวลาน้องลากเส้นน้องจะลากได้แค่แบบเดียวเท่านั้นครับน้องซึ่งนะครับถ้าเกิดเป็นรูปวงกลมนะครับน้องอันนี้จะไม่เหมือนกับเส้นตรงเพราะว่าวงกลมเนี่ยจะต้องใช้ถึงสามจุดครับน้องใช้แค่สองจุดไม่ได้เพราะถ้าเกิดน้องใช้แค่สองจุดสมมุติพี่จุดแบบนี้นะครับน้องเวลาน้องเนี่ยนะครับจะทำการสร้างรูปวงกลมมาเนี่ยมันจะสร้างได้หลายแบบมากคือบางคนอาจจะสร้างเป็นวงเล็กๆแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะสร้างเป็นวงใหญ่ก็ได้ครับน้องเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ว่าอันนี้เหมือนเป็นเส้นขอบโอเคไหมฮะเนี่ยอารมณ์เป็นประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือวงกลมเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเกิดสมมติน้องมีจุดข้างบนมาสักนิดนึงน้องก็จะรู้ว่าอ๋อวงกลมมันจะอันเล็กโอเคไหมแต่ว่าถ้าเกิดจุดเนี่ยเห็นไหมสังเกตนะรูปนี้มันจะห่างกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องอย่างอันนี้ก็จะรู้ว่าเออรูปมันจะใหญ่เพราะฉะนั้นวงกลมเนี่ยต้องใช้ถึงสามจุดด้วยกัน ซึ่งนะครับน้องรูปสามเหลี่ยมพอเวลาวาดมานะครับน้องสิ่งที่สำคัญก็คือน้องเนี่ยสามารถเอารูปสามเหลี่ยมเนี่ยไปสร้างเป็นวงกลมได้เลยครับน้องเพราะว่าอะไรนะครับน้องเพราะว่าน้องเนี่ยจะได้จุดมาครบกี่จุดละสามจุดแล้วครับน้องเนี่ยจากไอ้จุดยอดมุมพวกนี้ซึ่งนะครับน้องพี่คิดว่าวิธีการคิดแบบนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคือน้องต้องมองภาพให้ออกอะว่าเฮ้ยต้องสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนไม่งั้นน่ะเราจะไม่สามารถไล่ต่อได้ซึ่งนะครับถามว่าพี่เหลิมแล้ววาดรูปวงกลมขึ้นมาแล้วดียังไงเราเนี่ยจะสามารถใช้นะครับนะสมบัติของรูปวงกลมได้ครับน้องอ่ะอันนี้พี่ก็วาดรูปวงกลมขึ้นมาเลยนะโดยที่เวลาวาดเนี่ยพี่ก็จะวาดผ่านจุดพวกนี้ครับน้องเนี่ยวาดจุดผ่านจุดพวกนี้เสร็จแล้วนะครับน้องพอวาดรูปวงกลมเสร็จปุ๊บนะครับข้อดีก็คือว่านะครับน้องไอ้สิ่งที่เราจะหาเนี่ยนะครับน้องมันจะเป็นระยะห่างนะครับนะที่อยู่ห่างจากไอ้จุดยอดพวกนี้เป็นระยะทางที่เท่ากันเพราะฉะนั้นระยะก็จะเป็นระยะเป็นประมาณแบบนี้ครับน้องอ่าแล้วก็นะครับนะอีกอันนึงก็จะเป็นระยะเป็นประมาณแบบนี้แล้วก็อีกอันนึงระยะก็จะเป็นระยะประมาณแบบนี้ซึ่งนะครับน้องข้อดีก็คือว่าเนี่ยน้องจะสามารถไปใช้สมบัติของวงกลมอีกสมบัติหนึ่งได้ครับน้องก็คือว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับน้องน้องเนี่ยมีรูปวงกลมอยู่รูปนึงอ่าสมมุติเป็นรูปประมาณแบบนี้เสร็จแล้วนะครับน้องน้องบอกว่าเนี่ยหนูได้ระยะตรงนี้เส้นสีแดงเท่ากันกับอ่าระยะอีกอันนึงก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ถามว่านะครับนะอันนี้เนี่ย น้องเนี่ยจะสามารถไปหาพวกจุดศูนย์กลางได้ไหมน้องยังไม่สามารถหาได้เพราะว่าเนี้ยมันจะยังไม่อยู่ตรงกลางดังนั้นพี่ชอบเรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็นทฤษฎีชักเขยอน้องก็จะต้องดึงอันเนี้ยลงมานึกออกไหมเพื่อให้มันอยู่ตรงกลางซึ่งถ้าเกิดมันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับน้องสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าระยะสีแดงกับสีน้ำเงินน่ะสองอันเนี้ยมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าเรากำหนดแล้วว่าให้ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางซึ่งมันเป็นถ้าว่าง่ายๆก็คือเป็นตรงกลางระหว่างแนวนอนอ่ะเออว่าง่ายๆเป็นตรงกลางระหว่างแนวนอนแต่ว่านะครับน้องๆเนี่ยก็จะต้องวัดระยะตรงนี้ด้วยครับน้องก็คือเป็นเส้นแนวตั้งซึ่งถ้าเกิดเส้นแนวนอนกับเส้นแนวตั้งระยะตรงนี้เท่ากันนะครับน้องตรงนี้น้องจะสามารถสรุปได้เลยว่าเนี้ยจะอยู่ตรงกลางพอดีครับน้องว่าง่ายๆเหมือนดึงจุดตรงนี้ลงมาครับน้องให้มันอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นนะครับน้องว่าง่ายๆครับน้องถ้าเกิดน้องเนี่ยนะครับอยากจะรู้ว่าไอ้จุดตรงนี้อยู่ตรงกลางไหมนะครับน้องน้องเนี่ยจะต้องได้เส้นหรือระยะนะครับนะที่เท่ากันทั้งหมดกี่เส้นสามเส้นครับน้องซึ่งไอ้สามเส้นนี้เนี่ยนะครับน้องจะมีชื่อเรียกด้วยครับน้องก็คือเส้นรัศมีนั่นเองครับน้องเป็นเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องข้อนี้พี่ว่าค่อนข้างยากเพราะว่าทฤษฎีพวกนี้น้องเรียนตอนมสามครับน้องอ่ะหลายคนน่าจะลืมไปแล้วแล้วอย่าว่าแต่หลายคนลืมเลยบางคนเนี่ยยังไม่นึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าจะต้องใช้รูปวงกลมนึกออกไหมเพราะฉะนั้นพี่ว่าข้อนี้ออกมาค่อนข้างโหดเลยถ้าจะใช้วิธีตรงโอเคไหมอ่ะพี่ก็เลยขอเอามาเฉลยแยกแล้วกันเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อนี่ไงระยะสามอันเนี้ยมันเท่ากันหมดเนี่ยคล้ายๆกับรูปตรงนี้เลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องแสดงว่าจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่อยู่ตรงอะไรตรงกลางรูปพอดีครับน้องและไอ้สามเส้นนี้นะครับน้องเขาก็จะเรียกว่าเส้นรัศอะไรรัศมีครับน้องอ่ะเนี่ยเส้นพวกนี้ก็คือเส้นรัศมีนั่นเองเนี่ยไอ้พวกนี้เส้นรัศมีนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องพอน้องรู้ตรงนี้แล้วก็จบแล้วครับน้องเราก็แค่มาหาอะไรกันหารัศมีของรูปวงกลมกันครับน้องข้อนี้ก็จบละโอเคไหม ไปไปมามากลายเป็นเรื่องรูปวงกลมได้เฉยเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วพี่เหลิมไล่ยังไงดีอ่ะพี่ขอสไลด์ลงข้างล่างนะรูปจะได้สวยๆนะครับพี่เนี่ยขอไล่จากรูปตรงนี้แล้วกันนะครับน้องเนี่ยเส้นสีฟ้าแล้วก็เส้นสีเขียวตรงนี้ครับน้องซึ่งนะครับระยะสองอันนี้นะครับน้องจะเป็นระยะ R เท่ากันครับน้องอ่ะลากมาจากจุดศูนย์กลางโอเคไหมอันนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องประเด็นก็คืออ่ะพี่เหลิมเราไล่ยังไงต่อนะครับหลักการคืออย่างนี้ครับน้อง เราเนี่ยจะต้องมาหารัศมีพวกนี้กันก็จะต้องหาจากรูปสามเหลี่ยมอันเล็กโอเคไหมซึ่งนะครับน้องสามเหลี่ยมอันนี้นะครับน้องสิ่งหนึ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือเราเนี่ยจะต้องไปหามุมมาก่อนเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไล่หาด้านได้ซึ่งนะครับมุมตรงนี้เนี่ยนะครับน้องอันนี้จะเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางซึ่งมุมที่จุดศูนย์กลางน้องสังเกตนะครับน้องว่ารูปตรงนี้นะครับน้องเนี่ยเดี๋ยวพี่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยรูปตรงนี้มันจะกินโค้งอันนี้ครับน้องเนี่ยเส้นโค้งอันนี้โอเคไหมฮะอันสีแดงซึ่งนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่ามันจะกินโค้งอันเดียวกันกับมุมอะไรมุมหกสิบองศาด้านบนครับน้องเนี่ยเห็นไหมกินโค้งอันเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องแสดงว่ามุมจะต้องเท่ากันเพียงแต่ว่ามุมที่จุดศูนย์กลางขนาดจะเป็นกี่เท่าสองเท่านะครับน้องโอเคไหมมุมจะเป็นสองเท่าของไอ้มุมที่ส่วนโค้งเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยจะต้องเอาสองเนี่ยไปคูณหกสิบกับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาโอเคไหมเอ่ยอ่าเสร็จแล้วนะครับน้องพอน้องได้ตรงนี้ออกมาปุ๊บนะครับนะน้องเนี่ยก็แค่ไปใช้ทฤษฎีหาพวกความยงความยาวเท่านั้นเองซึ่งพี่เนี่ยขอเอารูปเนี่ยมาวาดใหม่นิดนึงจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับน้องเนี่ยรูปตรงนี้น้องจะต้องช่างสังเกตว่านะครับน้องด้านสองอันนี้มันเท่ากันดังนั้นนะครับน้องอันนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าแหละหน้าจั่วพอดีครับน้องดังนั้นน้องเนี่ยจะสามารถหามุมภายในได้ครบเลยนะครับเพราะว่านะครับมุมหน้าจั่วเนี่ยสองอันนี้ต้องเป็นไงกันต้องเท่ากันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับดังนั้นร้อยเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบทำไงให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็คือบวกอีกหกสิบองศาเพียงแต่ว่านะครับน้องเนี่ยจะต้องเอามาแบ่งออกเป็นสองมุมมันก็เลยได้มุมละสามสิบ สามสิบกับน้องโอเคไหมเหมือนเอาหกสิบไปหารสองอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้น้องก็เลยได้มุมละสามสิบมาแล้วถามว่าพี่เหลิมพี่เหลิมไปหามุมทำไมเพราะว่าอย่างนี้ครับน้องเวลาน้องไปเข้าสูตรเนี่ยตัวเนี้ยพี่คิดว่าน้องเนี่ยไปใช้กฎของไซน์มันจะเร็วที่สุดเพราะว่ากฎของไซน์เนี่ยสูตรมันจะค่อนข้างสั้นครับน้องดังนั้นนะครับน้องอย่างสมมติน้องเนี่ยอยากหาตัวรัศมีตรงนี้อ่ารัศมีตรงนี้น้องก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นด้านตรงข้ามมุมอะไร สามสิบนะครับน้องเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็ไปใช้กฎของไซน์ได้เลยก็คือเป็นไซน์สามสิบนะครับหารด้วยอะไรหารด้วยด้านตรงข้ามมุมก็คือรัศมีนะครับน้องคือตัว r เนี่ยเดี๋ยวก็แก้ได้ละแล้วก็อีกอันนึงที่เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอามาใช้ก็คือด้านเจ็ดตรงนี้เพราะว่าเรารู้ความยาวซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับมุมอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็นไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบกับน้องอ่ะส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยเจ็ดกับน้องเนี่ยจบละเรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือก็คิดเลขครับน้องน้องก็หารัศมีได้ละนะครับซึ่งนะครับน้องตัวไซน์สามสิบมีค่าเท่าไหร่ไซน์สามสิบนะครับน้องก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองโอเคเมื่อไหร่ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง r ส่วนไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับน้องอันนี้น้องก็ต้องไปปรับแกนนิดนึงอ่านะครับซึ่งนะครับน้องหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะอยู่ตรงนี้ครับน้องหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วน้องก็เป็นไงหมุนกลับมาครับน้องหกสิบองศา เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็คืออะไรก็คือไซน์หกสิบนั่นแหละเพียงแต่ว่านะครับน้องตัวนี้นะครับมันจะอยู่ใน quadrant ที่สองซึ่ง quadrant ที่สองค่าไซน์หรือค่า y เป็นบวกดังนั้นนะครับน้องตัวนี้น้องก็เลยได้มาเป็นบวกไซน์หกสิบซึ่งบวกไซน์หกสิบไซน์หกสิบก็คือ root สามส่วนสองครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็เลยได้มาเป็น root สามส่วนสองโอเคไหมเพียงแต่ว่าอย่าลืมตัวข้างล่างนะก็คือเลขเจ็ดนะครับน้องบางคนก็อาจจะคูณไปเลยก็ได้แต่พี่ขอติดไว้แล้วกันนะครับน้องอ่านะครับติดไว้ก่อนเพราะฉะนั้นตัวพวกนี้มันก็จะตัดทอนกันได้เลขสวยงามเลยน้องน้องก็เอาสองเนี่ยตัดกันแล้วน้องก็คูณไขว้ r เข้าไปก็ได้ออกมาเป็น r root สามแล้วก็เจ็ดเนี่ยน้องก็คูณไขว้ขึ้นมาก็ได้ออกมาเป็นเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นตัว r ตัวเดียวนะครับน้องน้องก็แค่เป็นไงย้าย root สามไปหารครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็เลยตอบเลยเจ็ดหารด้วย root สามโอเคเว้ยอ่าซึ่งนะครับน้องอันนี้ก็คือคำตอบแหละครับน้องเพราะว่ารัศมีของเราเนี่ยนะครับน้องก็คืออะไรก็คือระยะห่างที่มันเท่ากันตรงนี้นั่นเองครับน้องเนี่ยในรูปวงกลมเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับน้องก็เลยเฉลยนะครับตอบเจ็ดส่วนด้วย root สามเพียงแต่ว่านะครับเออใน choice เนี่ยเขาให้น้องประมาณค่าโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาน้องประมาณค่าน้องก็ต้องปรับ root นิดนึงนะครับน้องอ่ะวิธีปรับก็ไม่ยากน้องก็เอา root เนี่ยคูณบนคูณล่างซะเพื่อให้ส่วนไม่ติด root จะได้คิดเลขง่ายๆดังนั้น root เจอ root root ก็จะหายไปครับน้องได้เลขสามส่วนตัวข้างบนก็จะได้ออกมาเป็นเจ็ด root สามนะครับน้องเพียงแต่ว่านะครับตัวนี้นะก็คิดเลขต่ออีกนิดนึงก็คือ root สามเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วเขาให้ค่าประมาณมาเพื่อให้เวลาเราคิดเลขอาจจะได้คล้ายๆกันหมดนะครับน้องเอ่อ root สามของเราก็คืออะไร หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับน้องเนี่ยจากในโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นน้องก็แทนไปเลยเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับน้องเรียบร้อยนะครับก็เป็นเจ็ดคูณด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับเสร็จแล้วนะครับน้องก็หารด้วยเลขข้างล่างก็คือเลขสามตรงนี้เท่านั้นเองนะครับนะซึ่งนะครับอ่ะอันนี้ก็คิดเลขต่ออีกนิดนึงวิธีการคิดนะพี่แนะนำน้องหารตอนท้ายเพราะว่าอะไรนะครับน้องเลขพวกนี้ส่วนใหญ่เลขมันไม่ลงตัวเราได้แค่ประมาณหรือว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดแบบใจร้อนหน่อยนะตัวเนี้ยพี่แนะนำน้องใช้ หนึ่งจุดแปด ก็ได้โอเคไหมโดยประมาณโดยประมาณเอาแค่คร่าวๆเพราะฉะนั้นสามตัดกับ หนึ่งจุดแปด ได้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณเจ็ดน้องก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ประมาณ สี่จุดสอง อันเนี้ยโดยประมาณเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้ออกมาเป็นประมาณสี่ร้อยกว่าๆโอเคไหมเอ่ยอ่าเนี่ยสี่ร้อยกว่าๆนะครับเพียงแต่ว่านะครับถ้าเกิดใครจะคิดเลขจริงอ่าใครจะคิดเลขจริงนะน้องก็จะได้ออกมาเป็นนะครับเจ็ดคูณกับเออหนึ่งจุดเจ็ดสามนะครับน้องตัวนี้ก็จะได้เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดทดสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าบวกกับอีกสองเป็นห้า เอ็ดนะครับทดห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ดบวกกับอีกห้าเป็นสิบสองเนี่ยน้องก็แค่เอาสามหารตัวนี้น้องก็จะได้ออกมาเป็น สี่จุดศูนย์สาม เอ่อหกกว่าๆครับน้องโดยประมาณโอเคไหมเอ่ยอ่าเพราะฉะนั้นนะครับบางคนบอกโหพี่เหลิมเลขไม่ใกล้เคียงเลยก็มันไม่ใกล้เคียงอะครับน้อง เพราะว่าน้องปัดขึ้นไปตั้งเยอะบางคนไปใช้ หนึ่งจุดแปดอะน้องปัดขึ้นไปตั้งเยอะแต่ว่านะครับมันก็พอหยวนหยวนก็คือพอใช้ได้เพราะว่าข้อนี้เขาไม่ได้ให้น้องคิดเลขเป๊ะนึกออกไหมเขาแค่ให้น้องประมาณเท่านั้นเองเพื่อความรู้นะครับน้องเดี๋ยวขอเฉลยอีกวิธีหนึ่งให้ดูด้วยนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะไปใช้กฎของคอสก็ได้นะครับน้องโดยที่เราเนี่ยจะไปใช้เป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ อยยี่สิบ นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยไปใช้เป็นกฎของ cos นะครับน้อง cos ตรงนี้เราก็จะต้องใช้เป็นมุมหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาโอเคเว้ยเสร็จแล้วนะครับน้องด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมหนึ่งร้อยยี่สิบกับน้องเราก็จะเอามาแทนค่าอีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมเนี่ยสังเกตถ้าอันนี้เป็นมุมอันนี้ก็จะเป็นด้านนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งนะครับน้องตัวที่อยู่ตรงข้ามหนึ่งร้อยยี่สิบก็คืออะไรก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะแทนด้าน A ไปเป็นเจ็ดนะครับน้องก็จะเป็นเจ็ดกำลังสองเสร็จแล้วนะครับน้องที่เหลือก็จะเป็น B กับ C ครับน้องก็จะแทนไปเป็นตัว R ซึ่งสังเกตว่ามันจะเป็น R เท่ากันนะครับน้องแล้วก็ลบ สอง อาร์ อาร์ ครับน้องเนี่ยเรียบร้อยแทน B ไปเป็น R แทน C ไปเป็น R แล้วก็ที่เหลือก็คิดเลขครับน้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องเจ็ดกำลังสอง เจ็ด เจ็ดได้สี่สิบเก้าครับน้องแล้วก็นะครับ r กำลังสองบวก r กำลังสองก็ได้ สอง r กำลังสองลบด้วยนะครับนะ สอง r กำลัง r คูณ r ก็ได้ r กำลังสองนะครับน้องอ่ะเพียงแต่ว่า cos หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับน้องตัวนี้น้องก็จะต้องทำการปรับมุมปรับแกนซึ่งมันก็จะหมุนมาจากมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพียงแต่ว่ามันจะหมุนกลับมาหกสิบเพราะฉะนั้นตัวนี้จริงๆก็คือ cos หกสิบนั่นแหละครับน้องเพียงแต่ว่านะครับถ้าเกิดมันตกอยู่ใน คิว สอง นะครับอย่าลืมนะค่า x จะติดลบนะครับน้องฝั่งนี้ x ติดลบเพราะฉะนั้น cos ของเราจะเป็นลบครับน้องน้องก็เลยได้มาเป็นลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับน้องอ่า cos หกสิบก็คือเอ่อหนึ่งส่วนสองเพียงแต่ว่าตรงนี้จะติดลบเพราะว่าอยู่ใน quadrant ที่สองนะครับอ่ะเสร็จแล้วที่เหลือก็คิดเลขครับน้องตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นสี่สิบเก้าแล้วก็ สอง อาร์ กำลังสองนะครับน้องสังเกตนะสองเนี่ยจะตัดกันได้แล้วครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้ลบเจอลบก็เลยกลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยได้ออกมาเป็นบวก หนึ่ง อาร์ กำลังสองครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องสี่สิบเก้าเท่ากับเอ่อสองบวกกับอีก หนึ่ง อาร์ ก็เลยได้กี่ R สาม อาร์ กำลังสองนะครับน้องเสร็จแล้วน้องก็แค่ย้ายสามเนี่ยไปหารครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็นสี่สิบเก้าส่วนสามครับน้องเท่ากับ r กำลังสองดังนั้น r ตัวเดียวก็มานั่งทายครับน้องอะไรคูณกันได้สี่สิบเก้า เจ็ดโอเคไหมอะไรคูณกันได้สามไม่มีครับน้องตัวนี้ก็เลยต้องติดรูทไปอ่ะเพียงแต่ว่าจริงๆอ่ะเวลาน้องตอบพวกนี้ต้องมีทั้งบวกและลบนะเพียงแต่ว่านะครับอันนี้เป็นความยาวครับน้องอ่ะพวกรัศมีเป็นความยาวเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีการติดลบนะครับดังนั้นน้องก็เลยได้ออกมาเป็นเจ็ดส่วนรูทสามครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับน้องสุดท้ายคำตอบก็เป็นอย่างนั้นก็ตรงกันครับน้องเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกฎของไซน์กฎของ cos อ่ะจริงๆอ่ะน้องจะใช้ตัวไหนก็ได้พี่ขอเน้นย้ำใช้ตัวไหนก็ได้เอาที่สบายใจเพียงแต่ว่าข้อนี้ถ้าเป็นพี่เชียร์พี่แนะนำใช้กฎของไซน์จะเร็วกว่าเพราะว่าน้องสังเกตว่าน้องอ่ะแก้แค่กี่บรรทัด สองสามบรรทัดก็ได้คำตอบแล้วครับน้องแก้แป๊บเดียวข้อนี้พี่ว่าค่อนข้างยากครับน้องเพียงแต่ว่าเวลาไปสอบอย่างที่พี่แนะนำก็คืออย่าไปคิดวิธีตรงโอเคไหมน้องเนี่ยอาจจะใช้วิธีการวาดรูปแล้วเช็คดูก็ได้ครับน้องสำหรับข้อสไตล์ประมาณแบบนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย